ความว่าไม่มีแรงลัพธ์ตามแนวแกน y นะครับ แรงลัพธ์ตามแนวแกน y เป็น0สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เมื่อแรงลัพธ์ตามแนวแกน y เป็น0ความเร่งตามแนวแกน y ก็จะเป็น0ด้วยถูกไหมครับ เรามาดูตัวอย่างที่2นะครับของการใช้กฎการเคลื่อนที่ข้อที่2ของนิวตันกันครับกรณีนี้ก็จะเป็นกรณีง่ายๆครับได้ใช้แคลคูลัสด้วยโจทย์บอกว่าเขามีเฮลิคอปเตอร์นะครับมวล 2.8 คูณ 10 กำลัง 3 กิโลกรัมตัวนี้กำหนดมวลมาให้ นะครับกำหนดมวล m มาให้ถูกนำไปทดสอบการบินครับเขาบอกว่าภายหลังการทดสอบเนี่ยข้อมูลพบว่าตำแหน่งของเฮลิคอปเตอร์เปลี่ยนแปลงตามเวลาดังสมการนี้ครับมีสมการนี้กำหนดมาให้เลยยาวเหยียดเลย เราดูกันว่าสมการนี้คืออะไรก็จะเห็นได้ว่าเป็นเวกเตอร์บอกตำแหน่งนะครับอยู่ในรูปของเวกเตอร์ส่วนประกอบเวกเตอร์1หน่วย ijk นะครับซึ่งอยู่ในหน่วยซึ่งเกี่ยวข้องกับเวลา t เห็นไหมมีเวลา t เข้ามาเกี่ยวข้องเขาบอกว่าจงหาแรงสุทธิแรงสุทธิแรงลัพธ์คำเดียวกันนะครับก็คืออยากจะให้คุณหาว่าซิกมา F เป็นเท่าไหร่ โดยเป็นแรงที่กระทำต่อเฮลิคอปเตอร์ที่เวลา t เท่ากับ6วินาทีด้วยโอเคก็โจทย์ข้อนี้ก็เป็นโจทย์พื้นๆง่ายๆนะครับอย่างแรกก็คือ ผมไม่วาดภาพแล้วกันเขียนเป็นข้อมูลออกมาเลยโจทย์บอกว่าเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมีมวล m นะครับเท่ากับ 2.8 คูณ 10 กำลัง 3 กิโลกรัมแล้วก็กำหนดเวกเตอร์บอกตำแหน่ง r มาให้อยู่ในรูปของเวลา t ผมเขียนให้ดูอีกทีจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับว่าข้อมูลเป็นยังไงก็จะเป็น 0.020 นะครับ t กำลัง 3 คูณกับเวกเตอร์ i แล้วก็บวกด้วย 2.5 คูณกับ t ในส่วนของเวกเตอร์ j แล้วก็ลบด้วย 0.040 t กำลัง 2 ในส่วนของเวกเตอร์ k เป็นหน่วยเมตรนะครับก็คือเวกเตอร์บอกตำแหน่งจากนั้นเขาต้องการรู้แรงสุทธิซิกมา F เป็นเท่าไหร่ครับ ก็บอกว่าไม่มีปัญหาครับเราบอกว่าเรารู้มวลนะ ต้องการหาแรงลัพธ์หรือแรงสุทธิโดยกำหนดเวกเตอร์บอกตำแหน่งมาให้ rt ซึ่งตรงนี้เราเรียนมาแล้วในบทเรื่องจลนศาสตร์ในบทที่2นะครับเมื่อเขากำหนดเวกเตอร์บอกตำแหน่งมาให้เราสามารถที่จะหาความเร็วได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมเขียนให้ดูอีกทีข้างล่างนะแล้วเมื่อเราหาความเร็วได้เราก็สามารถที่จะหาอนุพันธ์มาเพื่อจะหาความเร่งได้เพราะฉะนั้นจากข้อมูลตัวนี้เนี่ยเราสามารถหาความเร่งได้รู้มวลก็หาแรงลัพธ์ได้นะครับขอลงมาด้านล่างเขียนยาวๆแล้วกันเมื่อกี้ที่ไม่พอนะครับ ก็คือเราจะทำแบบนี้นะแรงลัพธ์ก็คือซิกมา F ก็จะเท่ากับมวลคูณกับ ความเร่งในส่วนของความเร่งก็คืออยู่ในส่วนของจลนศาสตร์เราบอกว่าเรารู้เวกเตอร์บอกตำแหน่ง r นะครับเพราะฉะนั้นผมสามารถหาความเร็วที่เวลา ใดๆได้นะครับ ด้วยการ diff หาอนุพันธ์อันดับหนึ่งของเวกเตอร์บอกตำแหน่งจำได้นะพอผมรู้ความเร็วผมก็สามารถหาความเร่งได้ครับด้วยการ diff ความเร็ว เทียบกับเวลา แต่ว่าความเร็วของเราเนี่ยมันหามาก่อนหน้านี้อยู่ในรูปของการ diff เวกเตอร์บอกตำแหน่งเทียบกับเวลาเพราะงั้นมันก็คือความเร่งก็คือการ diff เวกเตอร์บอกตำแหน่งหนที่1หนที่2ก็คือการ diff 2หนก็คือเขียนแบบนี้นะครับ โอเคนะตามนี้เพราะงั้นผมก็ diff กันก่อนเลยขอมา diff ทางด้านขวามือกันเลยนะครับงั้นเราก็เริ่มต้นจากการ diff เวกเตอร์บอกตำแหน่งกันก่อนก็ทำเป็นลำดับนี้ก็ได้นะครับก็คือเริ่มต้นจากความเร็วก่อน ความเร็วก็คือเท่ากับการ diff เวกเตอร์บอกตำแหน่งผมลอกตรงนี้เลยแล้วกัน นะครับ ก็คือ 0.020 นะครับ t กำลัง 3 i แล้วก็บวกด้วย 2.5 t j นะครับแล้วก็ลบด้วย 0.040 t กำลัง 2k นะครับติดๆหน่อยขอขยับมาด้านนี้แล้วกันเดี๋ยวไม่พอนะครับอันนี้การ diff เนี่ยตรงนี้ข้างในเป็นเวกเตอร์ย่อยๆ3ตัวบวกกันอยู่ก็ diff ทีละตัวแล้วก็บวกกันก็คือกระจายการ diff ตัวนี้นะครับนี้ t กำลัง3ก็จะได้ออกมาเป็น 3 t กำลัง2ผมไม่ต้องลงรายละเอียดมากนะ ก็จะได้ออกมาเป็น3อย่างนี้แล้วก็ t กำลัง2อันนี้คือส่วนของเวกเตอร์ i diff ตัวนี้นะครับ diff t ตัวนี้ก็คือ t กำลัง1ก็ diff เราก็ได้เท่ากับ1เฉยๆก็คือ 2.5 แล้วก็คูณ1อันนี้ก็คือส่วนของเวกเตอร์ j แล้วก็ลบด้วยตัวนี้ 0.040 นะครับ diff ตัวนี้ t กำลัง2ก็ได้ออกมาเป็น 2t ผมตกขอบนิดนึงนะเวกเตอร์ k แบบนี้นะครับโอเคนี่คือความเร็วนะเพื่อความรวดเร็วนะครับผม diff ความเร่งเลยยังไม่คูณกันนะ diff ความเร่ง diff เพื่อจะหาความเร่ง หาความเร่งได้จากอะไรก็คือได้จากการ diff ความเร็วความเร็วก็คือก้อนนี้นะครับเพราะฉะนั้นผม diff ก้อนนี้อีกทีหนึ่ง diff ก้อนนี้ก็คือ diff ทีละตัวแล้วก็บวกกันนะครับ diff ตัวนี้ก่อน เขียนแบบนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้มีเลข3อยู่ diff t กำลัง2ก็ได้ 2t นะครับ ที่มันน้อยนะแล้วก็เวกเตอร์ i diff ตัวนี้จะเห็นว่าตัวนี้เป็นค่าคงตัว diff ก็ได้0นะครับ 0j ก็คือ0นะแล้วก็ diff ตัวนี้ที่ไม่พอมาเขียนด้านล่างแล้วกันนะครับก็ลอกของเดิมก่อนก็จะเป็น 0.040 แล้วก็มีเลข2นะ แล้วคราวนี้ diff t diff t ก็ได้เท่ากับ1นะครับตัวนี้ก็เป็นเวกเตอร์ k โอเคตามนี้นะครับเขียน ลงมานิดนึงแล้วกัน นะครับผมขอมาเขียนตรงนี้แล้วกัน ที่น้อยนะครับเพราะงั้นความเร่ง A ที่เวลา t ใดๆของเราก็เลยได้ออกมาผมไม่คูณนะ เอาไว้ไปคูณทีเดียวตอนท้าย ดูทางขวามือนะครับผมลอกมาก็คือตัวนี้นะเวกเตอร์ i เวกเตอร์ j ไม่มีนะครับก็จะมีส่วนของเวกเตอร์ k แล้วก็คูณกับ2แล้วก็ส่วนของเวกเตอร์ k ความเร่งก็มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทียกกำลัง2ตามนี้เมื่อหาความเร่งได้ปุ๊บผมก็สามารถหาแรงลัพธ์ได้แล้วนะก็คือซิกมา F ก็จะเท่ากับ ma แทนค่ากันเลยครับ m มวลเท่าไหร่วะอยู่ไหนเอ่ย 2.8 คูณ 10กำลัง3นะครับ แล้วก็คูณกับความเร่งก้อนนี้ใส่เข้าไปเลย ลอกไปเลยนะครับ อันนี้ผมเขียนละเอียดเหมือนกับเขียนส่งอาจารย์ตอนสอบ โอเค อันนี้จะเห็นได้ว่าสิ่งที่เราได้คือมวลคูณความเร่งก็จะได้ออกมาเป็นแรงลัพธ์ซึ่งจะเป็นแรงลัพธ์ที่เวลา t ใดๆครับ นะมันขึ้นอยู่กับเวลา t เพราะงั้นพอเราต้องการแรงลัพธ์ที่เวลา 6.0 วินาที เราก็แค่แทนตรงนี้ ด้วย 6.0 นะครับ จากนั้นก็จับตัวนี้คูณกระจายเข้ามาในนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้คูณกระจายเข้าไปในนี้นะครับ เราก็จะได้แรงลัพธ์อยู่ในรูปของเวกเตอร์ 1 หน่วย i กับ k ครับนะได้ออกมาคำตอบก็คือผมเขียนด้านล่างนะ คุณกดเครื่องคิดเลขเอานะครับ ก็ได้ออกมาเท่ากับ 2.0 คูณ 10กำลัง 3 เวกเตอร์ i แล้วก็ลบด้วย 2.2 คูณด้วย 10กำลัง 2 เวกเตอร์ k นะครับ หน่วยก็เป็นนิวตันเรียบร้อย นี่ก็คือแรงลัพธ์ที่กระทำต่อเฮลิคอปเตอร์ที่เวลา 6.0 วินาที ถ้าคุณต้องการเวลาอื่น คุณก็แค่แทนตัวนี้ด้วยเวลานั้นๆนะครับ โอเคนะ ก็ได้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมขอแปลความหมายให้คุณดูอีกนิดนึง คุณจะพบว่าในการหาแรงลัพธ์ของเราตัวนี้นะครับ ไม่มีส่วนประกอบตามแนวแกน y หรือส่วนประกอบที่เกี่ยวข้องกับตัวเวกเตอร์ j นะครับ ก็คือตัวนี้เป็น0จากการที่ความเร่งเป็น0นะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะพบว่าแรงลัพธ์ที่กระทำต่อเฮลิคอปเตอร์มีเฉพาะแรงลัพธ์ตามแนวแกน i กับแรงลัพธ์ตามแนวแกนไม่ใช่แรงลัพธ์ตามแนวแกน i แรงลัพธ์ตามแนวแกน x กับแรงลัพธ์ตามแนวแกน z ซึ่งแสดงด้วยเวกเตอร์ i กับเวกเตอร์ k นะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีส่วนของเวกเตอร์ j ก็หมายความว่าไม่มีแรงลัพธ์ตามแนวแกน y นะครับ แรงลัพธ์ตามแนวแกน y เป็น0สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เมื่อแรงลัพธ์ตามแนวแกน y เป็น0ความเร่งตามแนวแกน y ก็จะเป็น0ด้วยถูกไหมครับ ก็คือเมื่อแรงลัพธ์เป็นศูนย์ก็คือไม่มีแรงกระทำวัตถุก็จะมีความเร่งเป็นศูนย์ถ้าวัตถุอยู่นิ่ง ตามแนวแกน y นะนี่ตามแนวแกน y ก็จะอยู่นิ่งต่อไปถ้าวัตถุเคลื่อนที่ก็จะเคลื่อนที่ตามแนวแกน y ด้วยความเร็วตามแนวแกน y คงตัวเห็นไหมครับเราสามารถแปลความหมายได้แบบนี้นะเพราะฉะนั้นคุณลองไปดูข้อมูลของ เวกเตอร์บอกตำแหน่งตามแนวแกน y ครับ คุณจะเห็นว่าเวกเตอร์บอกตำแหน่งตามแนวแกน y เนี่ยเป็น 2.5 tj ตรงนี้มีความหมายว่าอะไรคุณลองแทนค่านะคุณลองแทน t เป็น 1 มันจะอยู่ที่ตำแหน่งตามแนวแกน y นะครับเอาเป็นแทน t เป็น 1 นะมันก็จะอยู่ที่ตำแหน่ง 2.5 เมตร พอแทน t เป็น 2 ก็อยู่ที่ตำแหน่ง 5.0 เมตร แทน t เป็น 3 ก็อยู่ที่ตำแหน่ง 7.5 เมตรเห็นไหมครับมันเคลื่อนที่ตามแนวแกน y ด้วยความเร็ว v คงตัว ทุก 1 วินาทีมันเคลื่อนที่ไป 2.5 เมตรหรือพูดได้ว่ามันมีความเร็ว 2.5 เมตรต่อวินาทีตามแนวแกน y เห็นไหมครับนี่ตามแนวแกน y นะเอาเขียน vy แล้วกัน เห็นไหมครับ โอเคนะอันนี้ผมแปลความหมายให้คุณดูเพิ่มเติมจากที่ไม่ได้เขียนลงในหนังสือนะครับโอเคก็เพิ่มเข้าไปคราวนี้เราก็เรียบร้อยแล้วเราจะไปที่กฎการเคลื่อนที่ข้อที่3กันครับ